สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พี่น้องชาวมวยทุกท่านครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะวินาทีนี้ ไม่ใช่การดูมวยนะมันคือการชมศิลปะแห่งการทำลายล้างครับท่านชม ด้วยอาวุธที่อันตรายที่สุดครับ เรากำลังจะพาทุกท่านไปดูช็อตที่คู่ต่อสู้ต้องจดจำไปตลอดชีวิตฮะช็อตที่เห็นแล้วว่าต้องบอกว่าแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับ หรือโดนแบบนี้ใครเห็นก็ว่าตายไปแล้วครับโอ้โหเนี่ยนี่คือการรวมสุดยอดครับหมัดเพชฌฆาตจากกำปั้นของนักชกไทยนะฮะ มาดูครับ
Some of the fighters wearing the Rang Rang, which is the armband, the one around the biceps fighters use, and some don't.
คู่ที่ 1 เจอกับ สมเพชรนะ ครับ กับไวกิ้งนะท่านผู้ ชม ไวกิ้ง อีริกสันคนนี้เดินเข้าหานะฮะ
Country we use them also for a grading system,
ตัวสูงใหญ่กว่า ไทยเยอะครับดูครับ
bands.
มา นี่โอ้ย
Nice body shot from Patrick.
ก้มลงมาครับฮุกซ้ายลำตัวไปหนึ่ง ทีครับโอ้โห
Tyree playing with some good straight punches.
โอ้โหอุ้ยโดนหมัดเขา1-2ของสมเพชรเหมือนกันอู้กระแทกซ้ายหนึ่งทีครับสวยฮะมาโอ้โห
Excellent right.
ได้เสียฮะคู่นี้ท่านชม
These two again, looks like there's no love lost between these two.
อย่างที่บอกครับไม่ครบยกนะฮะนี่ครับอู้ไวกิ้งเตะขวามันครับนี่ครับอู้เตะขวาหนึ่งแข้งครับมาเตะพับนอกนะฮะ
Thai with blue, Patrick there.
โอ้โหสมเพชรพยายามคืนด้วยหมัดออก1-2ยังไม่ถูกนะครับท่านชม ดูครับ มวยไทยของเราครับตอนนี้โอ้โหจังหวะจิ้มหมัดครับตีครับมาตี เหน็บ
The reason why these fighters hold very tight when they fight in full Thai rules for an obvious reason
ไวกิ้งก็ตีได้เหมือน กันฮะ มาแก เรียนรู้ศิลปะแม่ ไม้มวยไทยไปเยอะครับมานำมา
is that if you leave a gap,
ใช้แบบนี้ท่านชม
that gap will be filled with an elbow, and elbows
ดูครับจังหวะเหน็บวงในครับ
do, as you can imagine, hurt
เอ้าหักลงมาโอ้
and also cut.
โหกรรมการไม่แยกสักทีครับ ผมจะแยกกันเองครับแบบนี้
The fighters, when they get into a clinch, will hold tight as possible
ดูครับ ไวกิ้งอี ริกสันครับเดินเข้าหาเตะขวาโอ้โหเตะเจาะยางนะฮะท่านชม
to reduce the elbows being forward.
โอ้โห นี่ครับ การใช้อาวุธมวยไทยใช้ได้หมดฮะ
I don't know if Patrick's sporting a lower shin injury there.
มา ไม่กลัวด้วยฮะท่านชมเดินเข้าหาสม
He's got a high ankle on.
เพชรนะฮะท่านชมดูฮะ ตีครับโอ้โห ในขวาหนึ่งทีสองทีครับ
Really a good sign, but seen in the last fight with Peter Crook with a knee bandage, didn't stop him from winning his fight.
มา ใหญ่ กว่าเยอะครับมาต้อง บทอยู่แล้วครับ บทนักมวยไทย
So at this level, these fighters know what they're doing.
เราฮะแต่บทจะเจอต่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นนะท่านชม มา นี่โอ้โหเจาะยางขว้างกระจก
It's not stopping him from using it, as you can see.
ครับท่านชมโอ้ โห
An injury, I don't know, it's just extra protection maybe.
ออกเลยอาวุธได้เนียนตาจริงๆครับมาไวกิ้งคนนี้ท่านชมดูฮะ ตีออกอุบัติขวาระวังฮะมาสมเพชร แกเดินมาบทอย่างเดียวครับนี่ก็เตะขวาอีกหนึ่งแข้งครับโอ้โห โอ้เสียงสนั่นลั่นเวทีครับเตะขวาอีกแล้วโอ้โหระวังฮะโอ้ย้ำที่เก่าเล่าที่เดิมครับเตะขวาโอ้โหเอาจนได้ครับมา
Working very well, that for him.
โอ้ ยแตกไหมฮะยังสมเพชร
We got the Thai in red and black.
ไม่แตกครับนี่ครับบวกครับบวกมาขวามาเลยครับ มาไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะจิ้ม
Into the clinch.
เหน็บไปหนึ่งทีครับเข่ากรรมการแยกฮะเสียเวลาครับนี่ครับโอ้โหออกมาซดกันข้างนอกดีกว่าฮะ พยายามเดินครับไวกิ้ง แกเตะขานี่น่ากลัวมากฮะท่านผู้ชมนี่เตะขาแบบนี้โอ้ย โอ้โหเตะไปที่ต้นขาของต้นขาซ้ายของสมเพชรนะท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหโอ้แตกจนได้ครับโอ้โหมีขยงเตะขวาขึ้นครับเอ้าโอ้โหนี่ครับสวยครับไปยืนเขาเตะอยู่ได้ยังไงครับสมเพชรต้องคืนมาอู้จังหวะออกมาครับโอ้โห
Body kick as well.
เตะขวาเติมมาครับเอาไวกิ้งฮะโอ้โห
He's very crisp with his hands and legs.
มาเป็น ชุดครับพ่อคุณเจ้าพ่อคุณโอ้โหบวกหมัดขวาเลยครับนี่ฮะไม่มีจะเสีย
This combination.
บวกไปสิครับสมเพชร มาสิฮะมาสิครับไวกิ้งฮะเดินเข้ามา
You see that
เดินเข้ามาครับ
explosion of hands.
ไม่เดินนะครับไวกิ้งไม่เดินมาแล้วครับไม่จังหวะออกครับไม่โอ้โหไปยืนเขาเตะอยู่ได้เฉยๆครับสมเพชรมา
Mixing it with Patrick in his boxing either.
โอ้โหไปรับเยอะไม่ดีครับรับบ่อยๆนี่ขาหายครับสมเพชรมา นี่ครับเริ่มจะคิดได้ครับไม่ยืนนะฮะตอนนี้บวกอย่างเดียวครับมาสมเพชร
Very sharp punches.
ไวกิ้งก็มีโอ้โหกระแทกซ้ายหนึ่งทีครับมา
Good stiff jab Drops the Thai's head back.
นี่เอาว่าเอาคัดซ้ายขึ้นมาหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โห มาไปยืน
I think I'll even out to the European.
รับแข้งของไวกิ้งฮะ
Yeah, I think Patrick just
เจ้าตัว นี่ ขาแทบขาดครับ
nervous, especially with the low kick knocking the fighter down.
ดูฮะ ท่านผู้ชม แก เตะฮะเตะ
As score as an 8 count, but still score highly.
ขวามันได้หนักจริงๆนะไวกิ้งฮะท่านผู้ชม จังหวะออกหมัดมาช่วงปลายยกครับมาสมเพชรฮะ
Kicking Warrington
เริ่มจะคิดได้ครับ
down the arms of Warrington.
ไม่ต้องรอเยอะครับมา
But at the end of the day,
ชกในต่างประเทศครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับมา
Dave Jackson and the Warrington.
ดูเดี๋ยวมาดูเกมกันยกที่2ต่อนะครับท่านผู้ชม
I think they'll be a lot sorer tomorrow.
ไม่
Well, that's
ครบยกอีก เช่นเคยครับมา
all too well as we do, don't
เป็นการรวบรวมคลิป
Ask any fighter.
หมัดเพชรฆาตนะครับว่ากันแบบนั้นท่านผู้ชมมาฮะไม่มีอะไรจะเสียครับสมเพชร
Silence drops on this stadium.
เล็กกว่าเยอะนะฮะ
Apprehension of this fight.
แต่ หัวใจใหญ่กว่า
It's the last fight of the day.
ตามครับนักชกไทยอยู่แล้วครับมา ฮะ
Everybody wanting to watch, I'm sure, another European win.
ว่าไง ว่ายังไงครับมาโอ้โหแกย้ำที่เดิม
We've had the British win, which is what we wanted and we got.
ครับโอ้ไวกิ้ง โอ้โหไม่สน พระอินทร์พระพรหมตอนไหน
Now we want to see another European win.
ฮะ นี่ครับเตะ ขาอย่างเดียวครับโอ้ยกขาบังครับสวยครับอย่าให้เขาเตะฮะสมเพชร
We'll see how it's 3-1 for the Thai. 3-1 for the Thai. So it's going to be
นี่ครับโอ้โห แก
3-3-2, or is it going to be 4-1?
บ้ามา แกบ้ากับแข้ง ขาเลยครับเก่งกระบดขาอย่างเดียวของสมเพชรฮะ
Erickson's saying very basic right now.
โอ้โหบวกหมัดขวานะมึงเตะฮะโอ้โหแบบนี้
Punches on
ฮะเจอต่อครับโอ้โหเตะเพลินไปหน่อยครับโอ้โหไวกิ้งฮะ
Took the hard shot,
นี่ฮะจังหวะออกหมัดโอ้โห
but Patrick seemed a lot worse.
นี่ฮะโอ้โหสองแรงบวกครับหันหน้ามาเจอจ้าเอ๋หมัดพอดีเตะขวาขึ้นครับมาสมเพชรฮะวินาทีทองเอา โอ้
What was I saying about the boxing before, Howard?
โหดอกนี้สวยครับ
I don't want to say I told you so, but
โอ้ย โดนหมัดขวางสมเพชรฮะหัวโยกครับ
Thousand
เตะเขาเพลินไปหน่อยครับไวกิ้งฮะโอ้โห
Patrick No,
เจ้าตัวไปพลาดฮะไปเพลิดเพลินกับแข้งของแกครับโอ้โห
I don't know.
สุดท้ายครับนี่ฮะยังไม่จบครับยังไม่สุดท้ายเอามาโอ้โหกรรมการยุติครับโอ้โหยังมาไม่เต็มร้อยครับมาปล่อยมาได้ยังไงครับกรรมการโอ้โหนี่ฮะ ดูว่าเปี้ยงโอ้โหพับผ่าครับ ฟ้าผ่ากลางเวทีครับโอ้โหแบบนี้ท่านผู้ชมมาโอ้สุดยอดฮะสมเพชรฮะเกือบพลาดท่าไปแล้วนะฮะ มา
From me, Sandy Holt,
แต่กลับมา คิดได้ครับโอ้โหให้ยืนอยู่เขาเตะอยู่ได้ยังไง
and Hitman Howard
ครับ
We want to say goodbye from Aston Villa Leisure Centre.
สวน ด้วยหมัดขวาของแกท่านผู้ชม จบฮะ โอ้ ในยกที่
And I've got to say one word, I make it two.
2 เท่านั้น ครับสมเพชรนะท่านผู้ชมดูครับนักชกชาวไทยฮะ
Garamahi, Garamaho.
โอ้โห
What a way to go. What a way to end the show.
ดูครับไวกิ้งเริ่มจะทำฟอร์มมาดีครับเริ่มจะคุมเกมได้เยอะครับแต่มาพลาดท่าครับ
Over to you, Howard. I'm out of here. See you later.
โดนหมัดของสมเพชรครับโอ้ย จบแล้วก็จอดแล้วท่านผู้ชมในยกที่2เท่านั้นครับนี่ครับสุดยอดฮะโอ้แกเดินยังเซอยู่นะฮะหมัดหนักจริงๆครับสมเพชรสวนที่เดียวครับมาคือคำตอบของทุกอย่างครับโอ้โห นี่ฮะ และนี่แหละครับคือบทสรุปของศึกที่พลิกผันดุเดือดครับระหว่างไวกิ้งและสมเพชรนะท่านผู้ชมใครมีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับหมัดสวนแบบนี้ฮะที่ทำให้เกมจบลงแบบนี้บ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะฮะด้านล่างฮะ เดี๋ยวมาดูการมอบเข็มขัดนะฮะ นี่ฮะสมเพชรฮะโอ้โห สวนที่เดียวครับเปลี่ยนเกมเลยจริงๆครับโอ้โหไม่น่าเชื่อท่านชม มา ใคร อยู่ในสนามนี้บ้างครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าแฟนมวยเก่าๆทุกท่านอาจจะ ได้รับชมภาพสดๆนะครับ มานี่ฮะ โอ้โหสุดยอดแล้วยังไม่พอครับผมมีต่ออีกหนึ่งคู่นะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นการพบกันระหว่างโคบานกับทอมมี่ฮะ คู่นี้ก็จบไม่ครบยกครับโคตรเดือดโคตรบ้าโคตรระห่ำจริงๆนะท่านผู้ชม กับหมัดหนักๆแบบนี้ฮะใครเห็นก็ว่าตายครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมมันชกจะเป็นยังไงครับทอมมี่ฮะวันนี้รับศึกหนักครับต้องมาเจอกับโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทอง ยอดตำนานมวยไทยแห่งประเทศไทยของเราท่านผู้ชม วันนี้ครับผมจะพาไปชมช็อตประวัติศาสตร์ครับที่ทำให้ทั่วโลกต้องจดจำครับชื่อโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองของเราท่านผู้ชม เตรียมตัวให้พร้อมครับหมัดซ้ายอันทรงพลังของเขาฮะที่ไม่ได้ทำให้คู่ต่อสู้ถึงกับสะดุ้งนะฮะแต่ยังทำให้ทั้งเวที ต่างชาติถึงกับช็อกครับท่านผู้ชม ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวทีนะท่านผู้ชม แล้วหมัดนั้นคือหนักแค่ขนาดไหนครับเดี๋ยวไปชมนะฮะนี่ครับ โคบานของเราครับท่านผู้ชม ในยุคก่อนๆครับประเทศไทยนี่ถือว่า หอบนักมวยพานักมวยไปถล่มต่างชาตินี่เยอะนะฮะไปสร้างให้ชื่อเสียงให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับเกมมันชกยกที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนี่ฮะโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองอู้ทอมมี่มาโหดเลยครับอู้เตะ ทั้งเตะทั้งต่อยนะฮะมายกแรกเท่านั้นครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับทอมมี่มาเจอกับยอดมวยอย่างไซทองคนนี้ครับนี่ครับโคบานฮะตัวเล็กกว่าเยอะนะฮะมา ดูครับ เล็กไม่ใช่เล็กธรรมดาเล็กพริกขี้หนูนะครับทอมมี่มานี่ครับบอกไว้ก่อนนะ <laughs> โอ้โหไม่ใช่ เคี้ยวกันได้ง่ายๆนะครับคนนี้มานี่ครับทอมมี่เริ่มจะโชว์โหดแล้วท่านชมดูครับ จังหวะเต้นออกมาฮะโคบานยังไม่ออกอาวุธเลยนะฮะยังดูชั้นดูเชิงวางแข้งซ้ายหนึ่งทีเอาพูดซะแล้วก็เปรี้ยวปากครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอีกหนึ่งดอกครับท่านชมมา นี่ครับจิ้มขวามาทอมมี่โอ้โห มาโคบานรอดักบวกซ้ายแบบนี้ครับตบด้วยซ้ายฮะท่านชมมาเตะซ้ายคือครับโอ้เตะขวาทันทีครับทอมมี่ฮะ มากลัวที่ไหนครับชื่อมีไว้เรียกครับกระดูกมีไว้เคี้ยวครับมา โคบานก็โคบานครับวันนี้เจอกับทอมมี่เด็กสดๆแบบนี้ต่อยซ้ายครับอู้ท่านผู้ชมเตะซ้ายตามครับโคบานเอา มาสิฮะโอ้โห มาเดินเข้าหา โคบานจิ้มหมัดซ้ายจังหวะนี้ไม่อู้นี่ตบด้วยซ้ายฮะแกมันหนักอยู่แล้วนะฮะโคบานคนนี้หมัดเพชรฆาตครับท่านผู้ชม ทอมมี่นี่ไม่ทราบว่ารู้พิษสงโคบานคนนี้หรือเปล่าครับโอ้ ต้องรู้สิฮะแม่ไม่รู้มาต่อยกันได้ยังไงตบขวาหนึ่งทีเอ้าโอ้โหนี่ครับตบซ้ายขึ้นครับตบซ้ายฮะเตะซ้ายตามครับโคบานมาเป็นชุดครับทอมมี่มานี่ครับยกกำแพงไม่ดีครับทอมมี่มาเป็นชุดแบบนี้ครับเตะซ้ายหนึ่งดอกครับอู้ มาทอมมี่เลยจะวนออกข้างครับท่านผู้ชมโอ้โห ยก แรกเท่านั้นฮะ มา เดินเข้ามาครับ โอ้ถีบยอดหน้าโคบานท่านชมโอ้โหมาเอาตีนไปลูบหน้าโคบานเฉยแล้วทอมมี่คุณรู้หรือเปล่าครับนี่คือประเด็นด้วยครับโอ้โหจังหวะต่อยซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหตีครับไปยังโอ้ยเอาตีนไปลูบหน้าโคบานนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับคือจุดจบฮะโอ้โห มาโอ้ไปเล่นของสูงครับโอ้ ตัวเล็กก็จริงครับแต่อย่าได้บังอาจเอาตีนมาลูบหน้าผมฮะโอ้ ทอมมี่ฮะมาโอ้โหจอดครับมาเดียวจอดแล้วก็จบครับนี่ครับคือจุดสยบของทุกอย่างในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหพิสงเหลือร้ายจริงครับโคบาน นี่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะท่านผู้ชม2คู่มวยที่เราคัดสรรมาฮะหมัดหนักๆครับมาให้ได้รับชมกันแบบจุใจครับหวังว่าทุกคนจะอิ่มกับความมันที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับและแน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณฮะ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ดูจนจบคลิปแบบนี้ท่านผู้ชมก่อนจากกันครับใครรู้ว่าคู่ไหนชนะใจคุณที่สุดครับและหมัดของใครหนักที่สุดในค่ำคืนนี้คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับและอย่าลืมครับกดติดตามช่องของเราไว้ฮะเพื่อไม่พลาดการรวมไฟเดือดในครั้งต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
นี่นะครับ อดีตท่านก็เป็นรองนายสนามมวยลุมพินีนะครับ